ขอความเจริญในธรรมจงมีต่อคณะศรัทธาวัดป่า ธรรมานุสรณ์วัดป่าสังฆานุสรณ์ จังหวัดสุโขทัยทุกคนทุกท่าน เล่าสู่กันฟังตอนนี้เป็นตอนที่สามสิบ ว่าด้วยเรื่องของ สะพานนาคราชวัดป่าสังฆานุสรณ์ ถ้าหากว่า ญาติโยมคนใดบุคคลใดที่เคยมา วัดป่าสังฆานุสรณ์ ก็จะเห็นบริเวณหน้าวัดทางด้านทิศเหนือ มีสะพานเหล็ก โค้งไปโค้งมาถ้ามองจากบนท้องฟ้าก็จะมีลักษณะคล้ายกับงูเลื้อย ตั้งแต่บริเวณ ซุ้มประตูวัดทางด้านทิศเหนือ โค้งไปโค้งมาจนกระทั่งมาถึง บริเวณหน้าศาลาเจ้าที่วัดป่า ซึ่งอยู่ทางด้านทิศเหนือเหมือนกันด้านทิศเหนือด้านตะวันตก มีคนถามว่าทำไมต้องสร้างสะพานเป็นรูปโค้งอย่างนี้ แล้วก็มีศาลาเป็นซุ้ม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 อย่างนี้ มีศาลาเป็นสีสันต่างๆเป็นสีเจ็ดสี มีมูลเหตุอะไรจึงสร้างแบบนี้ ก็บอกว่านี่คือสะพานนาคราชวัดป่าสังฆานุสรณ์ ทำไมต้องสร้างสะพานนาคราชวัดป่าสังฆานุสรณ์ ก็มีที่มาที่ไป ก็เนื่องจากว่าตั้งแต่เริ่มสร้างวัดป่าสังฆานุสรณ์มาเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็เริ่มสร้างอย่างมากขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนกระทั่งมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในขณะนี้เป็นช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็สร้างมากขึ้น ใช้ปัจจัยจำนวนมากในการสร้างวัดป่าสังฆานุสรณ์ซึ่งเป็นวัดสาขา ของวัดป่าธรรมานุสรณ์อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย ตั้งแต่เริ่มสร้างมา ก็มีเรื่องราวแปลกๆประการหนึ่งที่พบเจอพบเห็นได้สัมผัสได้ยินได้ฟังอยู่บ่อยครั้ง ในสถานที่อย่างนี้นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับ งูหรือพญานาค มีญาติโยม บางคนเจองู ในสถานที่อย่างนี้แต่งูไม่ทำร้าย ตัวอาตมาเองเจ้าอาวาสก็เจองูหลายครั้ง ที่วัดป่าธรรมนุสรณ์ก็เจอซึ่งซึ่งหน้ากันหลายครั้ง ที่วัดป่าสังฆานุสรณ์ก็เจอหลายครั้งแต่ว่าปรากฏว่างูไม่ทำร้าย เคยเข้าไปเตรียมจะสรงน้ำในห้องน้ำ ปรากฏว่าเปิดประตูเข้าไป งูตัวยาวเป็นแขนอยู่ในห้องน้ำ ที่เราใช้ประจำ พอเราเปิดประตูเข้าไปเขาก็ตกใจเราไอ้เราก็ตกใจเขา เราก็ออกมา ออกมาจากห้องน้ำเขาก็เลี้ยวไปที่อื่น มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้ง เวลาอยู่ในศาลาเจ้าที่บ้างอยู่ในกุฏิในศาลาจุดอื่นบ้างก็เจองูหลายครั้ง แต่ว่าไม่ปรากฏว่าถูกทำร้าย อีกทั้งก็ยังมี ความฝันบ้าง มีนิมิตพิเศษจากในสมาธิบ้าง ซึ่งเราก็ไม่ได้บอกว่านิมิตนั้นถูกต้องหรือผิดประการใด ได้ฟัง คำบอกคำเล่ามาจากญาติโยม เรื่องความฝัน เรื่องนิมิตที่เกี่ยวกับวัดป่าสังฆานุสรณ์เกี่ยวกับงูและก็พญานาคค่อนข้างบ่อยครั้ง เวลาทำพิธีบวงสรวง หรือว่าทำงานใหญ่งานสำคัญที่วัดป่าสังฆานุสรณ์ก็ ปรากฏว่า มีก้อนเมฆปรากฏบนท้องฟ้า เป็นรูปคล้ายงู หรือคล้ายพญานาคอยู่หลายครั้ง เป็นงูตัวยาวๆบ้างขดไปขดมาบ้างเป็นเหมือนพญานาคห้าเศียรบ้างเจ็ดเศียรเก้าเศียรอย่างนี้ ค่อนข้างบ่อยครั้ง ซึ่งเราก็คิดว่า อาจจะมีความผูกพันสัมพันธ์กับสถานที่แห่งนี้ก็ได้ ในเรื่องของพญานาคหรืองู ดังนั้นจึงคิดว่า <coughs> ในเมื่อสิ่งนี้ปรากฏขึ้นบ่อยๆ กับตัวเราเองบ้าง กับบุคคลที่มาทำบุญบ้างมาบวชปฏิบัติธรรมบ้าง เราก็น่าจะสร้างอะไรไว้เป็น อนุสรณ์ เป็นสัญลักษณ์เป็น ภาษาปัจจุบันเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์ค อ่าเป็นจุดที่บ่งบอกเป็นจุดสำคัญของสถานที่นั้นๆแลนด์มาร์ค หรือเป็นไฮไลท์ก็ได้ตามภาษาคนสมัยใหม่ เป็นเอกลักษณ์ประจำของสถานที่นี้ เราก็คิดว่า น่าจะทำรูปลักษณ์ลักษณะของพญานาค ไว้ที่วัดนี้ เป็นสัญลักษณ์ประจำวัดป่าสังฆานุสรณ์ ก็ถามว่าทำไมต้องสร้างสะพานนาคราชก็สร้างรูปพญานาคไปเลยสิ ก็ต้องตอบว่ารูปพญานาคเราก็สร้าง แต่เราคิดว่ารูปพญานาคนั้นที่อื่นๆทั่วไปเขาก็สร้าง มันก็อาจจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนัก เราน่าจะสร้าง ลักษณะสัญลักษณ์ของพญานาคที่ใช้ประโยชน์ได้ด้วย ก็เลยคิดว่าเราควรจะทำเป็นสะพาน โค้งไปโค้งมาคล้ายกับงู แล้วบนสะพานนั้นก็ ทำเป็นศาลา ศาลานี้ออกแบบไว้เป็นเจ็ดซุ้มซุ้มศาลา แล้วก็มีสีประจำซุ้มด้วย ทำไมพระอาจารย์จึงต้องทำเป็นสีแดงสีเหลืองสีชมพูสีเขียวสีส้ม สีน้ำเงินสีม่วงสีฟ้าอะไรก็ว่าไป มันมันเป็นวัดเริ่มเป็นรีสอร์ท ญาติโยมบางคนก็ถามนี้บอกผมรู้สึกว่ามาวัดพระอาจารย์เนี่ยร่มรื่นมากสวยงามมากเลย ไม่นึกว่าจะเป็นวัดผมนึกว่าเป็นรีสอร์ท เราก็เลยบอกว่า ธรรมะเนี่ยมันต้องอยู่กับธรรมชาติ มันต้องเข้ากับธรรมชาติได้ คนที่มาทำบุญจะต้องมีความสดชื่นสบายใจ มาวัดแล้วรู้สึกพักผ่อนหย่อนใจ ไม่ใช่มาวัดแล้วรู้สึกว่ามันเครียด มาแล้วเกิดอาการมึนงงวิงเวียนเครียดต่างๆนานาเข้าวัดแล้วจะต้องจ่ายตังค์จะต้องทำบุญต้องหยอดตู้อย่างนี้เป็นต้น เราต้องการให้คนที่มาวัดนั้นได้พบเห็นสิ่งที่สบายตาสบายใจ พบเห็นสิ่งที่มันเย็นใจ สร้างสะพานนาคราชขึ้นมาแล้วเราก็ทำซุ้มทำศาลาไว้ ให้คนมานั่งพัก สะพานเนี่ยมันอยู่บนที่สูงสูงกว่าพื้นดินปกติเพราะนั้นมันจะรับลม แล้วเราก็มีคูคลองอยู่ในวัดก็จะได้รับไอน้ำด้วย คนที่มานั่งก็จะเย็นกายสบายใจมานั่งเล่นบนสะพานรับลมไปด้วยได้ไอน้ำไปด้วย ทำไมจะต้องทำเป็นสีสันต่างๆก็ต้องตอบว่าสีสันต่างๆนั้นมีผลต่อการกระตุ้นสมาธิ ถ้าใครเคยศึกษาในเรื่องของ วิชาพลังจักรวาลก็ดี วิชาพลังกุณดาลินีก็ดี เรื่องของจักระต่างๆนั้นจะพบว่าจักระในร่างกายเรานั้น จุดที่แผ่กำลังสมาธิออกมาจุดต่างๆเช่นบริเวณก้นกบก็มี บริเวณสะดือก็มีบริเวณเหนือสะดือก็มีบริเวณ อกก็มี ลำคอก็มีกลางสมองก็ดีหรือบริเวณกลางกระหม่อมบนศีรษะก็มี เป็นจุดที่มีพลังออกมาจากร่างกายนั้นจะมีสีสันต่างๆที่สัมผัสได้ด้วยญาณ ด้วยสมาธิ จะมีสีต่างๆคล้ายๆกับรุ้งเป็นสีประจำจักระประจำจุดต่างๆอีกประการหนึ่งก็คือ สีประจำวันเกิด ซึ่งมีอยู่เจ็ดวัน วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพู พุธสีเขียวพฤหัสสีส้ม ศุกร์สีน้ำเงิน เสาร์สีม่วง มีสีพิเศษอีกก็คือ สีดำสำหรับวันพุธกลางคืน และ มีสีพิเศษอีกก็คือสีทองสีเรื่อมพรายเป็นสีของเป็นสีพระเกศเป็นสีรวมของทุกวันอย่างนี้แต่สำหรับสะพานนาคราชนั้นเราต้องการทำไว้ เพื่อประดิษฐานพระประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวัน จึงได้ทำสะพานนาคราชมีซุ้มทั้งเจ็ดซุ้มและแต่ละซุ้มก็เป็นสีประจำวันเกิด ประดิษฐานพระประจำวันแต่ละซุ้มแต่ละซุ้มไปให้คนมากราบไหว้มาสวดมนต์ พอเราอธิบายอย่างนี้แล้วก็มีคนบางคนถามอีกว่า แล้วทำไมไม่ทำสะพานให้เหมือนกันไปเลยทำไมจะต้องไปทำให้มันเป็นวันนั้นวันนี้วันนี้วันนั้น ก็ต้องตอบว่า ตามประสาของคนที่มีกิเลสปุถุชนคนทั่วไป มักจะมุ่งไปหาสิ่งที่เป็นตนเอง มุ่งไปหาสิ่งที่เป็นของของตนก่อนเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าเราทำสะพานนาคราชเอาไว้ เป็นสีเดียวกันหมด ไม่ว่าจะเป็นสีใดสีหนึ่งก็ตามเป็นสีเดียวกันหมด ก็จะไม่มีจุดใดเป็นจุดเด่นไม่เป็นไม่มีสิ่งใดเป็นจุดดึงดูดจิตใจ แต่ถ้าเราทำแล้วก็มีซุ้มวันจันทร์ซุ้มวันอังคารซุ้มวันพุธพุธกลางคืนอย่างนี้ คนที่มาที่วัด ตามประสาของปุถุชนก็จะมุ่งไปหา พระประจำวันเกิดของตนเอง จะไปไหว้ไปขอพรไปสวดมนต์แม้แต่จะไปทำบุญก็อยากจะไปหยอดตู้ทำบุญณจุดพระประจำวันเกิดตัวเอง อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของคน เพราะฉะนั้น เราจึงทำซุ้มทั้งเจ็ดเนี่ยเอาไว้สำหรับคนที่เกิดวันนั้นๆได้ไปสวดมนต์ไปนั่งพักในซุ้มของตัวเอง ถามว่าซุ้มอื่นนั่งพักได้ไหมก็ต้องตอบว่ามันได้ทุกซุ้ม จะทำอะไรก็ได้ในส่วนที่เป็นความดี ไม่ใช่วันเกิดของเราก็ไปนั่งได้ไปทำบุญได้ไปสวดมนต์ได้ เพียงแต่ว่าเราทำไว้เพื่อเป็นสิ่งดึงดูดใจสำหรับคนที่ต้องการไหว้พระประจำวันเกิด ทำบุญประจำวันเกิด ต้องการดูพระประจำวันเกิดของตนเองอย่างนี้เท่านั้นเอง เป็นเรื่องของการกระตุ้นจิตใจให้คนได้ทำบุญได้สวดมนต์ แต่ว่าสาเหตุแรกเริ่มจากการที่ทำสะพานนาคราชนี้ก็คือมีสาเหตุมาจากว่าต้องการทำไว้เป็นอนุสรณ์เป็นที่ระลึกถึง สัตว์เลื้อยคลานก็คืองูที่อยู่ประจำท้องที่นี้ แล้วก็ไว้เป็นที่ระลึกกับบรรดากายทิพย์ มีพญานาคเป็นต้นสำหรับสถานที่นี้เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่เขา ทำไมไม่ทำรูปพญานาคเลย ก็บอกว่ามีรูปพญานาคเราก็มีมากมายแต่เราอยากจะทำสิ่งที่เป็นอนุสรณ์ที่มันใช้ประโยชน์ได้ด้วย เราก็เลยทำเป็นสะพานนาคราชขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นซุ้มขึ้นมา ทั้งนี้เราก็ใช้โครงสร้างเหล็กทั้งหมด แล้วก็ทาสี ทำไมใช้โครงสร้างเหล็กเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เกิดความลำบากต่อบุคคลที่จะมาเป็นเจ้าวาดในอนาคต ถ้าทำด้วยปูนก็อาจมีการแตก ถ้าทำด้วยไม้ก็อาจจะมีการผุพังเราจึงใช้เหล็ก แม้จะเป็นการลงทุนมากหน่อยแต่ว่าเราก็ยินดีทำเพื่อเพื่อให้บุคคลอื่นได้มาใช้ประโยชน์ แล้วก็มีความคงทนถาวรกว่าจึงตัดสินใจที่ใช้เหล็ก ซึ่งในการวางแผนที่จะทำสะพานนาคราชนี้อาตมาเองก็คิดเอาไว้ว่า ซุ้มแรกสุดจะทำเป็นซุ้มวันอาทิตย์เป็นสีแดงแล้วก็ประดิษฐาน พระพุทธรูปประจำวันเกิดวันอาทิตย์เอาไว้ให้คนมากราบมาไหว้มาทำบุญ อนาคตต่อไปก็จะได้ นำ พญานาคสีแดง มาประดิษฐานไว้ตรงนั้น พร้อมกับรูปเหมือนของครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงที่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพร้อมกับประวัติสั้นๆของพระรูปนั้นๆที่เกิดในวันอาทิตย์ มาไว้ที่ซุ้มนี้ ให้คนที่มานั่งได้อ่านประวัติของพระสงฆ์ที่เกิดวันอาทิตย์บางส่วนซึ่งไม่ใช่ทั้งหมด แล้วก็วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสก็เช่นเดียวกันก็จะนำพระพุทธรูปประจำวันเกิดมาประดิษฐานไว้ นำพญานาคที่ เป็นรูปเป็นสีนั้นๆมาประดิษฐานไว้แต่ละซุ้ม พร้อมกับรูปเหมือนของพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียง บางองค์บางท่าน ที่เกิดในวันนั้นๆพร้อมด้วยปัจจุบันพร้อมด้วยประวัติและธรรมะของสัตว์ของท่านเอามาไว้ที่ซุ้มนั้นๆเพื่อให้คนได้ศึกษา นี่คือที่มาที่ไป และก็จุดประสงค์เป้าหมายที่อาตมาต้องการจะทำซุ้มนาคราชที่วัดป่าสังฆานุสรณ์ ซึ่งบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าเพราะว่า ใช้เหล็กและใช้หลังคาเมทัลชีต พร้อมด้วยแรงงานนี้สะพานนี้ใช้งบประมาณไป หลายแสนบาท เป็นเหล็กทั้งทั้งหมด ยกเว้นแต่ที่นั่งซึ่งมีใช้ซี่ไม้แล้วก็ทาสีไว้เพื่อป้องกันการผุกร่อน ส่วนอื่นเป็นเหล็กทั้งหมด ใช้งบประมาณหลายแสนบาทสำหรับซุ้มทั้งเจ็ดซุ้มนี้ แต่อาตมาคิดว่าเป็นประโยชน์ตรงที่ว่าเป็นที่ระลึกต่อบรรดา สัตว์เลื้อยคลานก็คืองู แล้วเป็นอนุสรณ์ต่อพญานาคราชณสถานที่แห่งนี้อีกทั้ง ซุ้มก็ยังใช้ประโยชน์ได้ในการสรงน้ำพระประจำวันเกิด ใช้ในการนั่งพักได้สำหรับคนที่มาท่องเที่ยวมาทำบุญทำบุญเสร็จแล้วยังไม่อยากจะกลับบ้านก็สามารถที่มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกินลมชมวิวสบายๆที่หน้าวัดได้ อันนี้คือจุดประสงค์และก็ที่มาของการสร้างสะพานนาคราชวัดป่าสังฆานุสรณ์ ซึ่งก็บันทึกเสียงเอาไว้ให้คนในภายหน้าต่อไปได้เข้าใจที่มาที่ไป
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ